ค่ะ ผลิตภัณฑ์รายการหนึ่งของบริษัทเอเชียนไลฟ์นะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์ชื่อว่านะคะ TrimOne Lotion นะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตรของที่ชื่อว่านะคะ Slimsafe นะคะ จะเป็นเนื้อโลชั่นนะคะ จะสามารถซึมเข้าสู่ผิวเราได้ลึกถึงระดับเซลล์เลยนะคะ ตัวนี้เพราะว่าจะเป็นเนื้อละเอียดนะคะ โมเลกุลจะเล็กมากนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์งานวิจัยชิ้นหนึ่งของสถาบันวิจัยของเรานะคะ ซึ่งมีส่วนผสมหลักๆก็คือสารสกัดจากส้มแขกนะคะ สารสกัดจากพริก แล้วก็สารสกัดจากขิงบ้านเราเนี่ย แต่เอาเฉพาะยอดของสมุนไพรมานะคะ ตัวนี้นะคะก็มีสโลแกนชื่อว่าเพียงทาพาเพียวนวดครั้งเดียวเพียวทันใจเป็นสูตรโลชั่นนะคะเป็นสูตรที่ไปช่วยเรื่องของเซลลูไลท์ไขมันส่วนเกินนะคะ พร้อมกับเพิ่มความยืดหยุ่นแล้วก็กระชับผิวของเราให้เรียบเนียนนะคะ การใช้ตัวนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะเราใช้แค่วันละ2ครั้งหลังอาบน้ำเช้าแล้วก็เย็นลูบไล้ทีละน้อยๆนะคะ บริเวณที่เรามีเซลลูไลท์หรือว่าไขมันส่วนเกินนะคะ จนเนื้อครีมนี่สามารถที่จะซึมไปซึมเข้าผิวหนังของเราเสร็จแล้วนะเราก็ทาซ้ำๆหลายๆครั้งนะคะ ยิ่งเราใช้มากๆนะคะ ผลตอบรับก็จะเห็นผลเร็วขึ้นนะคะ จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้ถ้าเราใช้กันจริงๆนะคะ จะเห็นผลภายใน1สัปดาห์ก็ว่าได้นะคะ แล้วเป็นสินค้าที่เราได้มีการท้าพิสูจน์ลงกินเน็ตบุ๊กนะคะนวดแค่ชั่วโมงเดียวนะคะ สามารถที่จะลดได้เป็น 1-3 นิ้วนะคะ ซึ่งสินค้าตัวนี้ก็มีอยู่ในเว็บไซต์ของเรา ซึ่งท่านที่สนใจจริงๆนะคะ สามารถที่จะไปเปิดคลิปวิดีโอดูได้นะคะ ว่าเรามีการท้าพิสูจน์ลงกินเน็ตบุ๊กจริงๆไหมนะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงนะคะ แต่เห็นผลชัดเจนมากๆนะคะ อยากจะฝากทริมวันโลชั่นตัวนี้นะคะ ให้ท่านได้กล้าพิสูจน์นะคะ เพราะตัวดิฉันเองพิสูจน์มาแล้วว่าประทับใจมากๆเลยค่ะ